เป็นแบบบูติกนะคะ ก็คือ อย่าง สถานที่ตกแต่งทั้งหมดเนี่ยเราเราจะดูแลเรื่องต้นไม้เรื่องอะไรด้วยกันเองอะค่ะ เราจะไม่ได้จ้าง บุคคลภายนอกเข้ามา <laughs> เข้ามาดูแล ในห้องแต่ละห้องที่เราเราตกแต่ง เราจะมีความแตกต่างกันทุกห้องอะค่ะ จะไม่เหมือนกันแม้แต่ห้องเดียว <laughs> ก็คือในห้องก็จะประกอบไปด้วย มีแอร์ทีวีตู้เย็นน้ำอุ่น แล้วก็บางห้องก็จะมีอ่างอาบน้ำอะค่ะ ก็จริงๆแล้วที่นี่เรา เน้นความสะดวกสบายของของแขกที่เข้ามาพักอะค่ะ ก็คือ เอ่อมีความสะดวกสบายแล้วก็ปลอดภัย แล้วก็ในเรื่องของความสะอาดเราก็พยายามพยายามเน้นในเรื่องของความสะอาดด้วย บ้านเราเนี่ย ถ้าคุณได้เข้ามาใช้บริการเนี่ยก็เท่ากับคุณได้ ร่วมกับเราในการทำบุญ เพราะว่าเราดูแลเด็กๆอยู่ห้าสิบสองชีวิตนะคะ ก็เราก็จะได้ทำบุญร่วมกันค่ะ